สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ The People Show วันเสาร์เช้าๆ แบบนี้ สอง กันยายนค่ะ กับคุณเป้พานุพงษ์และดิฉันโอยดาค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ รายการ The People Show ของเรานี่ได้รับรางวัลล่าสุดนะครับท่านผู้ชมฮะต้องขอเล่าข่าวนี้เป็นข่าวแรกนิดนึงนะฮะนาคราชอวอร์ดครั้งที่ หก จัดโดยดาราอินไซต์ทีวี นี่แหละฮะงานนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งรายการของเรานะครับ The People Show ได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลนี้นะครับสาขาคือรายการวาไรตี้ดีเด่นประจำปีครับ และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรายการอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ศิลปินดารานักแสดงท่านอื่นด้วยได้รับรางวัลกันหลากหลายสาขาเลยนะครับอย่างรายการโหนกระแส รายการนักผจญเพลิงนะฮะนักผจญเพลงขออภัยนะฮะ
ค่ะ
รายการหัวท้ายตายก่อนนะฮะซึ่งงานนี้ก็มีดารานักแสดงแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยตบเท้าเข้ารับรางวัลกันมากมายเลยนี่
นี
ส่วนของรายการ The People Show ของเรานี่น้องทิพย์นะฮะณัฐณิชาพิพิธวณิชการเป็นตัวแทนรับนะครับ
่ ค่ะ
ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทิพย์ค่ะ ในฐานะผู้จัดรายการ The People Show นะคะ แล้วก็มีคุณแม่อีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ คุณแม่นัทณัฐวดีพิพิธวณิชการนะคะ ก็เป็นผู้จัดร่วมกันค่ะ รางวัลนี้นะคะนาคราชอวอร์ดก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ทั้งคณะกรรมการแล้วก็ดาราอินไซต์ทีวีค่ะ รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจของรายการนะคะ แล้วก็บริษัทที่ทำรายการมายาวนานนะคะ ก็ขอขอบคุณแทนทีมงานทุกท่านพิธีกรทุกคนแล้วก็ผู้บริหารค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
อืมนี่ไงบ้างเรานี่เขาจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
ค่ะ